ครับ วันนี้ก็จะได้นำพาพี่ๆเพื่อนมาชมของดีนะครับผม ในตำนานนะครับเป็นของดีในตำนานนั่นก็คือพระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับผม ซึ่งสร้างโดย เจ้าประคุณสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ อันนี้ผมใส่ ตลับไว้นะครับผมเพราะว่ากลัวสึกนะครับ กลัวสึกก็เลยเก็บใส่ตลับไว้ขนาดตลับยังแตกนะครับผมเห็นไหมครับ กรอบใส่ยังแตกนะครับ <laughs> พุทธคุณ ลองคิดดูครับ ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับผมซึ่งเป็นพระ ที่ทันนะครับผมแท้ทันหลวง ปู่โตพรหมรังสีนะครับผม ที่ว่าแท้ทันนั้น ไม่ใช่ว่า จะพูดเอาเองนะครับ เพราะพระองค์นี้มีที่มาที่ไปดีนะครับผมที่มาที่ไปดี และที่สำคัญคือ ได้มาจากผู้ ที่ เชื่อถือได้นะครับผมเชื่อถือได้ท่านก็เปรียบเท่ากับครูบาอาจารย์ของศรัทธา channel นะครับผม ครับไม่อยากจะเท้าความนะครับเพราะว่าพระองค์นี้ได้มาดีก็แล้วกันนะครับผม ที่สำคัญคือ ผ่านตาบรรดานักรู้หรือว่านักที่รู้จริงมาหลายหลายเซียน แล้วก็หลายท่านนะครับหลายผู้รู้นะครับผมไม่ใช่เซียนครับหลายผู้รู้ ครับผมนี่ก็คือพระสมเด็จพิมพ์นิยมนะครับพระสมเด็จพิมพ์นิยม เป็นพิมพ์7ชั้นนะครับ พระสมเด็จวัดเกศไชโยนี้จะมีด้วยกัน3พิมพ์นะครับ ครับถ้าจำไม่ผิดก็จะมีประมาณ3พิมพ์ พิมพ์ที่นิยมสุดก็คือพิมพ์7ชั้นนะครับผมพิมพ์7ชั้นก็คือพิมพ์นี้นะครับที่อยู่ กับมือผมนี้ครับที่อยู่ในมือผมนี้นะครับ มี7ชั้นก็จะมี1 2 3 4 5 6 7นะครับ อาจจะนับกันอย่างนี้นะครับผมคือ7ชั้นนะครับพี่น้องครับ แล้วจะมีอีกพิมพ์หนึ่งครับพิมพ์หนึ่งก็เป็นพิมพ์6ชั้นนะครับอีกพิมพ์หนึ่งเป็น6ชั้น อกตันนะครับ แล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งนะครับผม เป็นพิมพ์6ชั้นอกตลอดนะครับมีอยู่ด้วยกัน3พิมพ์นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน3พิมพ์ ครับลักษณะ พิมพ์พระก็จะอยู่ แบบนี้ครับไม่ใช่อยู่ครับ <laughs> คือลักษณะนะครับผมลักษณะพุทธศิลป์ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับขอบกระจกนะครับผม อันนี้เป็นพระขอบกระจกออกมา ถูกต้องตามตำราครับ แกะแม่พิมพ์ออกมาถูกต้องตามตำรา บางองค์ก็จะไม่คล้ายกันเท่าไหร่นะครับผมตามที่ผมดูผ่านๆตามาหลายองค์นะครับ ลักษณะจะไม่มีขอบกระจกแบบนี้ก็มีนะครับผมแม้นมีก็จะติดไม่เยอะนะครับ องค์นี้ติดเยอะนะครับผมติดขอบเป็นสันๆนะครับผมเป็นสันๆเป็น เส้นๆนะครับเส้นขอบประจวกเห็นได้ชัดก็แสดงว่า ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของท่านที่กดนะครับผม ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของช่างนะครับผมเวลากดนะครับผมกดแม่พิมพ์ อันนี้ผมสันนิษฐานว่า สมเด็จพุทธจารย์โตท่านคงไม่ได้กดพิมพ์ องค์เดียวนะครับผมคิดว่าท่านคงจะมีลูกศิษย์ลูกหาช่วยกันกดพิมพ์ด้วยนะครับ อันนี้ผมสันนิษฐานนะครับจะถูกหรือว่าจะไม่ถูกแท้อย่างไรหรือยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมอันนี้แค่สันนิษฐาน ส่วนตัวนะครับพี่น้องครับ ครับพุทธศิลป์สวยงามนะครับ เป็นพระที่เก่าทันยุคนะครับผมที่ว่าเก่าทันยุคก็เพราะว่า ดูเนื้อหามวลสารสิครับ มาดูเนื้อหามวลสารนะครับผม ภายในองค์พระนะครับเนื้อหามวลสารที่ว่าเก่าทันยุคก็เพราะว่าดูคาบ พื้น องค์พระนะครับผมถ้าเป็นเหรียญก็ผมจะติดคำว่าพื้นเหรียญนะครับ ถ้าเป็นเหรียญก็จะตึงนะครับผมแต่เป็นเนื้อถ้าเป็นเนื้อผงครับผมเป็นเนื้อว่านหรือว่าเนื้อปูนเปลือกหอยเนี่ยจะมีความเหี่ยวนะครับจะมีความเหี่ยว ถ้าผสมว่านเยอะก็จะมีความเหี่ยวถ้าผสมปูนเปลือกหอยเยอะก็จะมีความเหี่ยวน้อยนะครับ ก็แสดงว่ามีความตึงนั่นแหละครับตึงนิดๆนะครับผม แต่สังเกตผมจะสังเกตอย่างนี้ครับ ที่ว่าเก่าทันยุคผมจะสังเกตความ เป็นธรรมชาตินะครับผม เป็นธรรมชาติของเนื้อหามวลสารครับ จะมีการงอกของเม็ดมวลสารครับขึ้นมานะครับผมผุดขึ้นมาจากด้านในนะครับผุดขึ้นมาจากด้านในนะครับออกดันออกมาครับผมดันออกมา ถึงเนื้อด้านบนครับถึงเนื้อด้านบนขององค์พระ นะครับผมเป็นการงอกของมวลสารที่เกิด ปฏิกิริยานะครับผมกับอากาศนะครับกับสภาพอากาศที่ผ่านเวลามาเกือบ200 ปีครับผมพระองค์นี้นะครับ ถ้าในยุคพุทธจารย์โตก็ จะอยู่ประมาณเกือบ200 ปีครับจะรวม200 ปีนะครับไม่ใช่ธรรมดาครับพี่น้องครับ แล้วก็จะมี คราบแคลไซต์นะครับผมคราบแคลไซต์ คราบแคลไซต์หรือว่าคราบ บางท่านก็เรียกคราบกุนะครับก็แล้วแต่จะเรียก คราบกุบางท่านก็เรียกคราบแคลไซต์นะครับ คราบแคลไซต์ที่ว่าคือผมจะดูอย่างนี้ครับผมจะดู คราบแคลไซต์ก็คือคราบที่ เป็นคราบ อะไรล่ะคราบไขคราบไขน้ำว่านหรือว่าคราบไขของมวลสารนะครับผงมวลสารนะครับผม ปกคลุมครับเป็นปกคลุมมันจะมีส่วนผสมของ หลายๆอย่างครับแล้วก็จะเกิดปฏิกิริยาของความ ชื้นมั่งนะครับผม สภาพอากาศ ความชื้นมั่งนะครับผมออกมา ก็จะออกมาเป็นลักษณะเป็น ออกคล้ายๆกับคราบกุนะครับ คล้ายๆกับคราบกุแต่จะดันออกมาข้างในนะครับผมไม่ใช่ว่าปกคลุม ด้านบนนะครับด้านบนใน องค์พระด้านบนพื้นผิวครับอันนั้นผมคิดว่า น่าจะเป็นฝีมือมนุษย์สร้างนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมจะมอง ตัวประสานครับผมตัวประสานของมวลสารนะครับ จะมอง ตรงจุดไหนที่มีความประสานเป็นเนื้อเดียวกันกล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเป็นเม็ดผุดๆขึ้นมาครับเป็นเม็ดงอกนะครับผมเป็นการงอกของเม็ดมวลสารนะครับเม็ดมวลสาร ต่างๆหลายชนิดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการผสมของทางวัดได้จัดสร้างขึ้นมานะครับ ผมเชื่อว่ามีไม่น้อยนะครับผมการจัดสร้าง ผมเชื่อว่าไม่น้อยนะครับผมการจัดสร้าง พระชุดนี้ขึ้นมาครับผมพระพิมพ์นี้ขึ้นมานะครับเกศไชโย คงจะไม่แพ้กับสมเด็จวัดระฆังนะครับผมจำนวนการสร้างนี่โอประเมิน ผมไม่เชื่อว่าจะสร้างแค่ 84,000 องค์นะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับผม คงจะมีเยอะกว่านั้นนะครับกับสมเด็จวัดเกศไชโยนี่แหละครับ เห็นไหมครับเม็ดมวลสารนะครับผม ผุดๆขึ้นมานะครับ ดูด้านในครับดูด้านในดูให้เป็นมิตินะครับดูให้เป็นมิติให้เป็นธรรมชาติ ด้านในนะครับตรงปูนสุกก็จะออกไปทางสีออกขาวๆนิดๆนะครับ ตรงปูนสุกนะครับ ออกขาวๆอมไข่นิดๆนะครับ แต่ตรงปูนดิบจะออกสีน้ำตาลเห็นไหมครับตรงปูนดิบจะออกสีน้ำตาล สีน้ำตาลเข้มๆนิดๆนะครับนี่ครับ ปูนสุกปูนดิบจะปูนสุกกับปูนดิบจะปะปลายนะครับจะไม่เป็นเนื้อเดียวกันจะไม่ใช่ จะไม่อยู่จุดเป็นโทนสีเดียวกันนะครับจะปะปลายนะครับผม บางจุดก็จะมี โทนสีออกสีน้ำตาลบางจุดก็จะมีออกโทนสีขาวมั่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเม็ดมวลสารทั้งเม็ดขาวเม็ดแดงเม็ดดำนะครับผุดขึ้นมานะครับผมต้องผุดขึ้นมาจากด้านใน บางองค์ก็ เม็ดมวลสารผุดจะหลุดแล้วครับผมจะหลุดออกมาจากด้านนอกก็มีนะครับ อันนั้นเกิดจาก การผสมมวลสารครับผมเอาแน่นอนไม่ได้นะครับผมส่วนตัวผมนะครับเอาแน่นอนไม่ได้กับเม็ดมวลสารนะครับพี่น้องครับ มันขึ้นอยู่กับคนที่ผสมนะครับผมท่านที่ผสมออกมา และเวลากดพิมพ์อย่างนี้ครับบางท่านก็บอกว่ากดพิมพ์ต้องพิมพ์ต้องคมชัดอย่างนี้ต้องติดอย่างนี้ ผมว่าน้ำหนักของมือของคนไม่เท่ากันนะครับผม บางท่านก็จะถนัดข้าง ขวาบางท่านก็จะถนัดข้างซ้ายน้ำหนักมือของคนเราไม่เท่ากันหรอกครับเราจะวัดตรงจุดนั้นเรา จะฟันธงตรงจุดนั้นไม่ได้ครับผมจะชี้ชัดตรงจุดนั้นไม่ได้เอาแน่นอนไม่ได้ครับผม นี่นะครับการเป็นธรรมชาติขององค์พระเห็นไหมครับ พื้นผิวธรรมชาติ การงอกนะครับผม ไม่ใช่งอกธรรมดาครับ เนื้อหามวลสารต้องมีความเหี่ยวด้วยนะครับผม ดูข้างในครับดูด้านในดูแบบจินตนาการไปนะครับ จินตนาการคำว่าความเหี่ยวนะครับผม ในความเหี่ยวนั้น ก็จะเป็นมิติครับผมตรงไหนที่เป็นหลุมเป็นบ่อก็จะมีมิติลงไปก็คือมีคราบฝุ่นคราบไคล น้ำว่านหรือว่าคราบมวลสาร อุดตามร่องนะครับผมอุดตามร่องตามหลุมที่มีการ หลุดล่อนหรือว่าการกร่อนออกไปนะครับ ก็จะมีคราบ ไคล ความเก่า แล้วตัวเนื้อนี้ก็ต้องเป็นประสานนะครับผมเป็นเส้นคล้ายๆกับเส้นประสาน เส้นประสาน เป็นเนื้อเดียวกันครับผมเส้นประสานด้านในนะครับเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับเส้นประสานด้านในครับเป็นเนื้อเดียวกัน ไม่ใช่ว่า บางท่านก็ดูการแตกลายงาครับ แตกยังกับแตก ทุ่งกุลาร้องไห้อันนั้นก็ไม่ใช่นะครับเราต้องดูการแตกด้วยครับว่ามีเส้นประสานแตกมาจากด้านในหรือเปล่านะครับ แตกแบบธรรมชาติมันจะแตกต่างกันนะครับผมกับแตก ที่มนุษย์สร้างนะครับ แตกโดยฝีมือมนุษย์จะแตกต่างกันนะครับกับธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับพระองค์นี้ จะมีความฉ่ำนะครับผมจะมีความฉ่ำความหนึบความนุ่มอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็มีความเหี่ยวด้วยนะครับผม มีความเหี่ยวด้วยนะครับ นะครับ ตามร่องตามหลืบ เป็นมิติดีนะครับใต้รักแร้ขององค์พระ นะครับผมจะเป็นมิติเป็น อธิบายยากนะครับอธิบายยากท่านต้องมาส่ององค์จริงเองนะครับพี่น้องครับผมก็อธิบายไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าผมไม่ได้เรียนรู้ว่าทางนี้นะครับแต่ก็อธิบาย ไหน อธิบายด้วยสายตาตัวเองที่เห็นแหละครับอธิบายให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมกัน เห็นไหมครับ เนื้อหามวลสาร โอ้โห สวยนะครับตามร่องตามหลืบก็จะมีการงอกของ มวลสารครับงอกออกมาจากด้านในนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพุทธศิลป์ของ เอกลักษณ์ของ เกศไชโยนะครับผมพิมพ์นิยม7ชั้น หูบายสีนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสวยงามครับองค์นี้ครับ องค์นี้สวยงามมากนะครับขอบกระจกคมชัดนะครับติดคมชัด ถือว่าออกมาสมบูรณ์ครับองค์นี้ครับ ต้องขอบคุณผู้ที่ให้เช่าหาบูชานะครับผมท่านก็ เปรียบเสมือนอาจารย์ผมนะครับผมแต่ท่านไม่ใช่พระสงฆ์ครับท่านเป็น ไม่ใช่ฆราวาสโอ้ท่านไม่ใช่บรรพชิตนะครับผมท่านเป็นฆราวาสนะครับพี่น้องครับเป็นคฤหัสถ์นะครับเป็นคฤหัสถ์ นะครับผมดูด้านหลังนะครับดูด้านหลังมาส่องดูเนื้อในด้านหลังก่อน นี่ครับ ดูดิครับเนื้อหามวลสารครับ ปูนสุกก็จะอยู่ส่วนปูนสุกปูนดิบก็จะอยู่ส่วนปูนดิบนะครับ จะไม่เป็นโทนสีเดียวกันนะครับ ในนั้นก็จะมีเม็ดมวลสารนะครับ ทั้งสีขาวสีน้ำตาล บางจุดก็จะมีสีแดงออกแดงคล้ายๆกับอิฐนะครับผมคล้ายๆกับอิฐมอนเราครับอิฐแดงครับผม นั่นแหละครับ ออกมาอย่างนั้นก็มีนะครับบางองค์นะครับผมองค์นี้มีน้อยนะครับออกสีน้ำตาล ออกสีอมแดงๆนิดๆมีน้อยนะครับส่วนมากจะเป็นสีดำกับ สีครีมนะครับสีครีม สีขาวขุ่นๆก็มีนะครับผมเม็ดมวลสาร ก็แล้วแต่ทางวัดจะจัดสร้างครับว่าผสมอะไรเข้าไปบ้างนะครับ ก็เป็นผงพุทธคุณแหละครับ ผงพุทธคุณ ผงอิทธิเจหรือว่าผงตีนสิงเหตีนิสิงเห เท่าที่จำได้นะครับ แล้วก็มีผง ต่างๆครับผมที่เป็นมงคล บางท่านก็บอกว่ามี ธูปหอมนะครับฝุ่นธูปนะครับฝุ่นธูปที่ เจ้าพระคุณท่านได้ทำการไหว้พระเสร็จท่านก็เก็บรวบรวมมาอันนี้จะ เท็จจริงหรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะครับไม่แน่ใจ แล้วก็ มีข้าวนะครับผมที่ท่านฉันแล้วเหลือเป็นข้าวก้นบาตรอย่างนี้ก็มีนะครับ ดูอย่างนี้คล้ายๆกับมีลายมือนะครับพี่น้องเป็นคล้ายๆกับลายมือเป็นเส้นๆนะครับเป็นเส้นนะครับผม นี่ครับเป็นคล้ายๆกับมีเป็นรอยนิ้วมือนะครับเป็นคล้ายๆกับรอยนิ้วมือกด แต่ไม่ใช่นะครับอันนี้ผมสันนิษฐานมาเป็นคล้ายๆถ้าส่อง จริงๆแล้วส่องลึกๆจะเห็นคล้ายๆกับรอยนิ้วมือกดนะครับเป็นลาย ตะแยงไปตะแยงมานะครับผม เรามาดูขอบข้าง ส่องดูขอบข้างนะครับ องค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับ สภาพออกมาสมบูรณ์ไม่มีรอย ชำรุดเลยนะครับผมสภาพเดิมๆเลยนะครับ ต้องขอบคุณผู้ให้ครับ เห็นไหมครับสภาพโอ้โหสวย ภาพไข่ความ การงอกของมวลสารก็เกิดขึ้นมาจากด้านในนะครับ เห็นไหมครับ พระเก่าถึงยุคจะมีความเหี่ยวนะครับผมจะไม่ตึงเท่าไหร่นะครับผม จะไม่ตึงนะครับจะไม่ตึงมากนะครับจะมีความเหี่ยวซะส่วนมากนะครับพี่น้องครับ เหี่ยวแล้วในการเหี่ยวจะมีความฉ่ำด้วยนะครับ ฉ่ำเวลาเราโดนเวลาเราจับสัมผัสบ่อยๆจะมีความฉ่ำความหนึกความนวลตาดีนะครับ เห็นไหมครับเม็ดมวลสารผุดขึ้น ตรงไหนที่เป็นรอยก่อนรอยยุบลงไปนะครับจะมีเม็ดมวลสารอยู่ด้านในนะครับผม เกิดมาจากด้านในแล้วก็จะมีเส้นประสานเนื้อเดียวกันนะครับกับด้านนอกนะครับ ต้องเป็นเนื้อเดียวกันกับด้านนอก ประสานแบบสม่ำเสมอนะครับผมประสานแบบ มันไม่ฝืนครับไม่เป็นการฝืนประสานแบบธรรมชาตินะครับผม <laughs> ประสานอธิบายยากครับประสานแบบธรรมชาติ ส่องไปผมก็จินตนาการไปด้วยนะครับผมดูคล้ายๆกับเราดู โอ้โหแดน เหมือนกับเรา เข้าไปในแดนสนธยาแหละครับส่องเข้าไปลึกๆจะเห็นเหมือนกับเราเข้า เล่นเกมเนี่ยไหมครับเคยเห็นไหมครับเล่นเกมแดนสนธยา <laughs> ยิ่งส่องยิ่งมันนะครับผม นะครับ เราจะรู้แล้วว่าโอ้ธรรมชาติเป็นแบบนี้นี่เองนะครับเห็นไหมครับ รอยแตกรอยยุบรอยย่นอย่างนี้ครับ ด้านในแตกด้านในออกมาก็จะมีเม็ดมวลสารหรือว่า คราบไคลการงอกของมวลสารหรือว่าผงต่างๆนะครับผมงอกมาจากด้านใน นะครับ เห็นไหมครับ สวยครับพระองค์นี้สวยมากนะครับพี่น้องครับ ครับ พระองค์นี้เป็นพระพิมพ์นิยมนะครับผมพิมพ์นิยม7ชั้น ขนาดก็พอ ประมาณนะครับผมขนาดพอดีครับผมไม่หนาแล้วก็ไม่บางนะครับพี่น้องครับ ไม่หนาไม่บาง แล้วที่มาดีด้วยนะครับพระองค์นี้นะครับที่มาดีด้วยนะครับผม ครับท่านใดที่ จะเช่าหาบูชา นะครับผมอยากจะเช่าหาบูชา ติดต่อมาโดยตรงครับกับผมนี่แหละครับ ติดต่อมาโดยตรงกับ มาหาผมได้นะครับอย่าทักไลน์มาก็ได้หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับผม ส่วนตัวก็ขออยากให้โทรมาดีกว่านะครับผมอยากให้โทรมาดีกว่า เพราะว่าทักไลน์ส่วนมากจะบางท่านก็ add ไลน์ไม่เป็นอย่างนี้นะครับผม add ไลน์ไม่เป็นก็มีนะครับ โทรมาดีกว่านะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างให้นะครับพี่น้องครับ ครับพุทธศิลป์สวยงามแล้วก็ประกันแท้ให้ด้วยนะครับประกันแท้ให้ด้วยว่าพระ สมเด็จเกศไชโยองค์นี้นะครับผมรับประกันแท้ให้ด้วยนะครับท่านใดที่เช่าหาบูชาไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ผมก็เปิดแบ่งปันให้นะครับ ช่วงนี้จะเปิดแบ่งปันนะครับผมเป็นพระเครื่องหรือว่าเครื่องรางของขลังนะครับผม จะส่วนมาก แต่ละ EP ก็จะเปิดแบ่งปันนะครับเพราะว่าพระผมก็มีจำนวน พอสมควรนะครับที่เปิดแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนก็เพราะว่า อยากให้พี่ๆเพื่อนได้เข้าถึงพระ ที่แท้แล้วก็ทันยุคนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางก็เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าพระเครื่องหรือว่าเหรียญคณาจารย์ต่างๆหรือว่าพระ ผงต่างๆอย่างนี้นะครับผม นะครับก็อยากให้พี่ๆเพื่อนได้เข้าถึงนะครับผมเข้าถึงพระที่สมควรน่าจะเอามาห้อยคอน่าเคารพกราบไหว้บูชานะครับพี่น้องครับ ไม่ใช่พระไปเดินตามตลาดนะครับผม ไปเดินตามตลาดถ้าตาถึงจริงๆก็มีครับผมของแท้ก็มีครับผมไม่ใช่ว่าไปดูถูกคนที่เขาปล่อยพระตามแผงตามตลาด ของแท้ก็มีแต่ท่านจะดูเป็นหรือเปล่านะครับผมท่านจะดูออกไหมว่าองค์ไหนแท้องค์ไหนเก๊นะครับ ครับผม เราต้องหาพระกับคนเฒ่าคนแก่ครับผมคนเฒ่าคนแก่นะครับ คนอายุ ยุคปัจจุบันอายุประมาณ 70-80 นี่ครับต้องหาขนาดนี้ครับอายุประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าในยุคนั้นหาของเก๊ยากครับยุคอายุ 70-80 นะครับผมต้องไปหาตามบ้านส่วนมากพระผมจะหาตามบ้านนะครับ ไม่เฉพาะพระนะครับผมเครื่องรางของขลังต่างๆผมจะหาตามบ้าน ไม่ใช่ว่าหาทุกวันนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผม วันไหนไปธุระอย่างนี้ครับถึงจะไป ตามหานะครับผมมีเป้าหมายตรงจุดไหนก็จะไปตรงจุดนั้นนะครับผม ครับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมก็ยังไม่บอกราคาเลย <laughs> ยังไม่บอกราคานะครับผมขออภัยด้วย ครับท่านใดที่อยากจะเช่าหาบูชานะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับพี่น้องครับ พระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับผมแท้ทันสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับผม พระองค์นี้ผมเปิดให้เช่าหาอยู่ที่ราคา 35,000 นะครับองค์นี้นะครับ 35,000 บาทนะครับพี่น้องครับ 5,000 บาทนะครับไม่ใช่ 5,000 กีบนะครับพี่น้องครับ <laughs> ครับผม สุดท้ายก็ ขอบารมีองค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับจงปกปักรักษาพี่ๆเพื่อนที่เข้ามารับชมช่องของศรัทธา channel 1977 ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเดินทางใกล้ไกลก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวง ขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือลงใต้ก็แล้วแต่ก็ขอให้ปลอดภัยอย่างเดียวนะครับพี่น้องครับ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น พบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ